ถัดมาเรามาดู thermal load vector กันนะครับ ตัว load vector ก็คือเทอมนี้นะครับ เป็นการ integrate บนพื้นที่ของ element นะครับของอะไรครับ ของฟังก์ชันน้ำหนัก ซึ่งในที่นี้ก็คือฟังก์ชันการประมาณค่าใน element นะครับ แล้วก็คูณอยู่กับอะไรครับ อัตราการก่อกำเนิดความร้อน แล้วก็อะไรครับ T d omega บน element ตัวนี้นะครับ ซึ่งไอตัว i เนี่ยนะครับ มันเป็น 1 2 3 4 ในกรณีเป็นยังไงครับ สี่เหลี่ยม แล้วก็จะเป็น i เท่ากับ 1 2 3 ในกรณีที่มันเป็นสามเหลี่ยม เดี๋ยวเราทำทั้ง 2 แบบเลย เราทำแบบสี่เหลี่ยมก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ผมใส่เวกเตอร์มาเลยแล้วกันนะครับ มันจะกลายเป็นนี่ครับ n 1 n 2 n 3 n 4แบบนี้นะครับ แล้วก็ s x y นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น t d omega แบบนี้นะครับ ทีนี้ไอตัว s ตรงนี้เราโมเดลอีกครับ ก็ใช้โมเดลแบบเดียวกับอุณหภูมิเลย ก็เป็นอะไรครับ เป็น n 1 s 1บวก n 2 s 2บวกกับ n 3 s 3บวกกับ n 4 s 4นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่าเวลามาทำเป็นเวกเตอร์แล้วเนี่ย ตรงนี้ไอตัวสมาชิกตัวแรกผมเขียนให้ดูก่อน เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวอย่าง สมาชิกตัวแรกเนี่ยมันจะกลายเป็น n 1 n 1 s 1ที่จุดต่อที่ 1 ใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรครับ บวกกับ n 1 n 2 s 2บวกกับ n 1 n 3 s 3บวกกับ n 1 n 4 s 4นะครับ เนี่ยต้อง integrate ตัวนี้นะครับ t แล้วก็ d โอเมก้าแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าไอตัวถัดมาเนี่ย ถัดมาจะกลายเป็นอะไรครับ ถัดมาจะกลายเป็น n 2เนี่ย นี่ผมเขียนเฉพาะที่ที่มันเปลี่ยนนะครับ ก็คือ n 2แทนที่ n 1แล้วก็ n 3เงี้ยแทนที่เข้าไป แล้วก็ n 4อ่ะ ผมเขียนให้ดูคร่าวๆแบบนี้ก่อน แล้วทำยังไงต่อครับ ทีนี้เราก็ไปรื้อดูนะครับว่า n 1คืออะไรครับ n 1เท่ากับอะไรครับ L 1x L 1y n 2เท่ากับ L 2x L 1y n 3เท่ากับ L 2x L 2y นี่ผมนึกภาพออกนะครับโหนดมันอยู่นี่นะ 1 2 3 4 แบบนี้นะครับ แล้วก็ n 4เท่ากับ L 1x L 1 y เอ้ย ไม่ใช่สิ เมื่อกี้มันเป็นยังไงเนี่ย L 1 x L 2 y โอเคนะเป็นแบบนี้ แล้วถ้ามันมี n 2 ตัวคูณกันเป็นไงครับ มันจะต้อง integrate แบบนี้นะ L 1 x กำลัง2 L 1 y กำลัง2นะครับ ในกรณีที่มันเป็น n 1 n 1แบบนี้เนี่ย อันนี้คือ n 1คูณกับ n 1นะครับ อ่ะ แล้วก็เป็น t d โอเมก้าแบบนี้ เนี่ยเราก็ใช้สูตรเลยครับ ใช้สูตรนี้เลย ใช้สูตรนี้เลยครับ ก็คือ integrate อะไรครับ L 1ยกกำลังอัลฟา L 2ยกกำลังเบต้า d อะไรเนี่ย d ไซตรงเนี้ยนะครับ เท่ากับอะไรครับอัลฟา fac เบต้า fac อัลฟาบวกเบต้าบวก1 fac คูณกับ L ตรงนี้เนี่ยไอตัว d โอเมก้าเนี่ยเดี๋ยวมันแยกเป็น dx dy ใช่ไหมครับ เราก็ทำ x ทีหนึ่ง y ทีหนึ่งใช่ไหมครับทำ x ทีหนึ่ง y ทีหนึ่งเนี่ยแยกกันทำได้เลยนะครับ เพราะมันเป็นฟังก์ชันของใครของมันแล้ว ออกมาได้อะไรครับ นี่นะครับ ออกมาก็จะได้ตัวเลขเนี่ยไขว้กันไปไขว้กันมานะครับ จะเป็น1ส่วน9 1ส่วน18 1ส่วน36 แล้วก็1ส่วน18นะครับ ตรงนี้ตัวเลขตรงนี้ไม่ต้องตกใจครับ ในกรณีที่ s คงตัว ในกรณีที่ s คงตัวอะไรครับ1ส่วน9บวก1ส่วน18บวก1ส่วน36บวก1ส่วน18ได้เท่าไหร่ครับทำส่วนให้เป็น36ให้หมด ก็จะกลายเป็น4บวก2บวก1บวก2เท่ากับ9ส่วน36นะครับ หรือก็คือ1ส่วน4นั่นเอง พอเป็น1ส่วน4กันนี้ก็หมายความว่าในกรณีที่ s มันยูนิฟอร์มมันคงตัวเนี่ยนะครับไอตัวการก่อกำเนิดความร้อนเนี่ยมันก็จะแยกไปอยู่ที่ node แต่ละ node เนี่ย1ส่วน4มันมี4 node ตัวเลขนี้มันไขว้กันไปไขว้กันมาขึ้นอยู่ว่าใครอยู่ใกล้อยู่ไกล จะเห็นว่า node ที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยมันจะมีตัวถ่วงที่น้อยที่สุดก็คือจะกลายเป็นแค่1ส่วน36นะครับแล้วก็จะมี a หลุดออกมาตัวหนึ่งไอ้เลข2ที่มันมาด้วยเนี่ยมันไปตัดแล้วมันยังเหลือแค่นี้มันเหลือ1ส่วน9 1ส่วน18ตัว t ก็คือความหนา ตรงนี้เราทำเป็นสูตรสำเร็จให้แล้วนะครับเวลาไปอยู่ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์เราก็คีย์เข้าไปเลยนะครับคีย์สูตรพวกนี้เข้าไปเลยให้มันบวกบวกบวกกันแบบนี้นะครับ ถัดมาเป็น element สามเหลี่ยมนะครับ element สามเหลี่ยมเนี่ยก็จะคล้ายๆกันก็จะกลายเป็นอะไรครับ integrate ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นแค่ n1 n2 n3 ข้างในก็จะเป็นอะไรครับ s x y เช่นเดียวกัน แล้วก็ t d omega แบบนี้นะ เช่นเดียวกัน แล้วเราก็โมเดล s ตรงนี้เป็นอะไรครับ n1 s1 บวกกับ n2 s2 บวกกับ n3 s3 n กับ l เป็นอันเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันที่เป็น linear ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาเขียนกันใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ออกมาก็จะกลายเป็นอะไรครับ integrate ผมเขียนให้ดูแค่ตัวแรก ก็จะกลายเป็น n1 n1 ใช่ไหมครับ แล้วก็ s1 บวกกับ n1 n2 s2 บวกกับ n1 n3 s3 ตรงนี้ก็ t แล้วก็ d โอเมก้าอะไรเหมือนเดิมนะ อันนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นพื้นที่สามเหลี่ยม ทีนี้ถัดมาไอตัวพอเป็น n 2ก็เปลี่ยนตรงนี้ แค่นั้นเองที่เหลือเขียนเหมือนเดิมนะครับ n 3ก็เปลี่ยนแค่นี้ นะครับ แล้วทีนี้ใช้สูตรอะไรครับ ตอนนี้สูตร integrate เนื่องจาก n ของเราคือ L ถูกไหมครับ n 1เท่ากับ L 1 n 2เท่ากับ L 2 n 3เท่ากับ L 3เราก็ใช้สูตร integrate อันนี้นะครับ ก็คือ L 1กำลังอัลฟา L 2กำลังเบต้า L 3กำลังแกมมา แล้วก็ d โอเมก้าแบบนี้เท่ากับอะไรครับอัลฟา fac เบต้า fac แกมมา fac ตัวส่วนคืออะไรครับอัลฟาบวกเบต้าบวกแกมมาบวก2 factorial คูณกับ 2a นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องใช้แล้วเพราะว่ามันจะมีเนี่ยถ้าเป็น n 1 n 1เนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็น L 1กำลัง2อะไรอย่างนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นอะไรครับ นี่ครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะเห็นเป็น factor เป็นอะไรครับ1ส่วน6 1ส่วน12 1ส่วน12 ตรงนี้ในกรณีที่ s คงตัว ในกรณีที่ s คงตัว1ส่วน6บวก1ส่วน12บวก1ส่วน12ได้เท่าไหร่ครับทำส่วนให้เป็น12ครับเป็นอะไรครับ2บวก1บวก1เท่ากับอะไรครับ4ส่วน12หรือก็เท่ากับ1ส่วน3อันนี้ความหมายก็คือในกรณีที่ การก่อกำเนิดความร้อนเป็นค่าคงตัวนะครับ มันก็จะแยกไปอยู่ที่แต่ละ node เนี่ย1ส่วน3เห็นไหมครับ ความหมายมันชัดๆ ตรงๆเลย แต่ถ้ามันเปลี่ยนแปลงได้เราก็ใช้แค่ฟังก์ชันเชิงเส้นก็พอแล้วเรามี factor เนี่ย1ส่วน6 1ส่วน12เนี่ยมันก็ไขว้กันไปไขว้กันมา ขึ้นอยู่กับว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็น node อะไร node ไหน อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงเขาเรียกตรงตำแหน่งพอดีเนี่ยมันก็1ส่วน6นะครับ node ไหนไม่ตรงก็1ส่วน12ถ่วงไปเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยมันถ่วงกันแบบนี้มันก็จะ1ส่วน6 1ส่วน6ก็ตามเขาเรียกตามเลขอะเลข1เลข2เลข3แบบนี้นะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับก็มีใช้สูตรในสมการเนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับมันอยู่ในนี้ผมก็เขียนไว้ในชีตแล้วนะครับเขียนไว้ในชีตเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ thermal load vector แล้วนะครับสำหรับทั้ง element สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ element สามเหลี่ยมนะครับ